ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนน้องยอดแล้วพี่น้องเฮือนน้องดำเลยเนาะมาก็มาเจอแม่ตาเลยพี่น้องเอ้ยคือมาซ้ายเถอะเนาะเพิ่นว่าโอ้ยหาก็แล้วเวียก ก็ยังบ่ได้แล้วดอก
ตาซอยไก่จนแล้วซอยป้าก็จนแล้วพี่น้อง
ซักผ้าก็ยังบ่ได้แล้ว <laughs> ดีแล้วมาก่อนเฮ็ดก่อน <laughs> มาทีหลังเฮ็ดทีหลัง
บัดมาที่ร้านสิห้องให้น้องนัดได้ล้างถ้วยพี่น้อง
ปื้อหลังถ้วยว่าซั่น
ให้บอกมานำหลัง
ได้ใส่ของขัวเขาค่ะ
ป้าเถอะพี่น้องของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
อันนี้น้องอึ่งป้านุ่งเสือคุ้มอีก
แจวจู้อยู่นี่เอามากอ
<laughs> นุ่งเสือคุ้ม
ยังปลานะไปสิ
อันนี้เป็นปลาเผาเนาะ
ขอปลา
เอาเห็ด
ขอปลานิ่น
เผาปลาเผาปลานิลพี่น้องเอ้ย
นี่
หนึ่งขาวบ่นะ
หนึ่งพัก เลื่อนเรื่องหางเลื่อนหนึ่งเข่าอีกนะ ใช่ลูก
มากับสนีสองคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ทำมาซอยเวียกงานเฮือนบ่าวขอดเนาะ
ไม่ป่า
มาแต่เช้าๆบ่
เพื่อนแม่น้องดำมาแต่เช้า
เฮ้ยหาแจวให้กูเลยนะ
อืม
แจวแจวแจวเฮ้ยแจวเฮ้ย
ๆตีแม่ลูกหก
<laughs>
เกลือ
หอดมันยังหอด
อันนี้ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังเอ้ย
แจว บ่นี่นะ ตะล้นแน่
ไก่เนื้อไก่
เอออันนี้เป็นเนื้อไก่
คนที่ลาบ
เจ้าเนาะ
อันนี้เป็นเนื้อปลา
โดย
ปั้นเอาบ่ น้ำซุปมันนี่ไงมัน
เนื้อปลาเพิ่นสิ
นี่ได้
ก้อย
ปีกของ
โอ้แม่ลูกหกเฮ็ดกินบัด
นะ
หาอีกค่ะเอ้ย
อันนี้เป็นหนึ่งพระเออหนึ่งอะนะหนึ่งเฮ็ดเนาะ
หนึ่งเฮ็ดสั้นส่งพี่น้อง
หนึ่งเฮ็ดขันสมเฮ็ดนางฟ้าขันสมนางฟ้าเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เอาเพียงมาพี่ดิ
นางฟ้าลูกหกเป็นคนเฮ็ด
นางฟ้าลูกดก
<laughs> นางฟ้าลูกดก
นางฟ้าลูกดก
<laughs>
แล้วเลยบ่วันนี้
นางฟ้าลูกดกว่าซั่น
ไปแล้วโดยมึงเห็นยังน่ะ
บ้ามันผิดความไหม
ไป
สบายดีพี่น้อง
ลืมเห็นสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
จ้อย ถ้วยตัวอยู่ไสเอ้ย
นี่นะ
เจดำเต้นว่าสั่นเมื่อก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง
บ่ธรรมดาเด้อ
อยู่เธอปิ๊บ
ข้างอยู่บ่ได้อะไร
คะแนนนี่ ยังแต่ว่ายังค้างอยู่บ่จ๊ะ
ยังข้างอยู่ เฮ้ยจ้อย
ฮะ
ก็มาแวกเฮ้ย
โอ้อันนี้แม่เสี่ยวเฮาเป็นคนเฮ็ดเนาะนี่เนาะ
เสี่ยวแม่เสี่ยวแม่
อืม เสี่ยวแม่เออเสี่ยวแม่
เห็ดลาบปลาเห็ดลาบปลา
บ่แม่นว่าเสี่ยวลูกดอกเสี่ยวแม่
ยังขาแต่มันโอ้ยเห็ดบาทลูกมาสุ
ลงบ้าน
สาวจ่อยเด็ดหมักพริกพี่น้องเอ้ย
อันเอามาแต่
สบายดีเด้อเฮ้ย
แน่น
สาวจ่อยเด็ดหมักพริก
ตากับบ่เห็น
เมื่อกูมาสบายเมื่อ ถ้าไปกินน้ำข้าวลอยมือนะ
ว่าสำบายหากเห็นอยู่ซิตี้พู้น
เออเขาเรียกไปมือนะเขาไป
กลางเว้นนอนป่วยกลางคืนไปป๊าบเงือดลายว่าเงือดสาวจ่อย
เออ มือนะไปแต่สานิตี้มือนะ
กังเว้นน่ะป่วย
กลางเว้นนอนป่วยกลางคืน
เออสร้างเป็น
จะเข้าสิห้องว่ายังอันนี้
ไปฮอดซิตี้
กลางคืนของฮาล่า
ดัด
เพิ่น
ดัด
บ่
คือนุ่งเสือในนั้นไว้จ้ะ
โลกเลย
ไป
ไม่ต้องแลบนะ
โอ้ย
โอ้ยอยากนุ่งแน่นะ
จังว่าแล้ว
เบิดแล้วถ้วยนะ
ครับ
จับมาให้แน่เอ้ยถ้วยน้อยเอ้ย
ถ้วยน้อยถ้วยน้อย
นี่พนักงานไม่ติดตัวมันจะได้
ค่ะมึงกะหูจักแน่สี่ค่ะสี่ถ้วยแต่อย่างเดียวนี่บอก
ได้กินแล้วก็หมักโอ้พ่อเลย เราซื้อมาใหม่นะฮู้บ่แล้วเห็นแล้ว
เอ อย่อไปแล้วนะเฮ้ยเอ้ย
สี่ถ้วยนางพักอัน
สิหลายคนพี่น้องเอ้ยยัวเยียยัวเยียพี่น้องซอยกันเฮ็ด่เนาะ
พักนะกะสี ปลากะสี
ปื้ยสีเล็บเพิ่
่
ถ้าสอนนิตี้
นก็แดงแป๊ดอีกแดงซ้ำกับปาก
สี่ก็
เขา
นาง
สี่
ทำเก้ามือนะ
บ่
สี่และสี่และ
สองเด็ก
เอ๊ะแท้
สี่และสี่
แค่หักสมบัติหักปากไทย
ไปกับบ่ส่วนก็สร้างดอก
อ้าวภาษีจับเท่าไหร่ตัวจากไป เกี่ยวไปสองคน
อืม
ไปเอาหาเอาหกมันก็ได้อันเดียวนี่แล้วมันก็บ่ได้ไล่
คนละลายคนละเต็มป้า
ผู้บ่าวหลายบ่เฮ้ย
รักนะ
หลายขนาดได้มาจากคน
ยังบ่ได้ต้องกะที
โอ้
และ ว่าจะบนหนักล่อง
งามแท้หนังนี่
แต่ตอนไพ่เขาบ่มา11โมงบ่เข้ามานะ
งามแท้หนังนี่ฮะ
อืม
เออ เอาเอาเอา
ก็ได้ว่าได้ติดมาจากคนสองคน
บอกแล้วโง่คืนเกือบแล้วได้
พวกผมบุ้มเดินมาแรงเนี่ย
น้องร้อยเบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกหลานก่อนครับอีเม
หาชิ้นงานมาแรง
โอ้มื้อแลงเต็งก็สิไปอยู่
เออ
ของเขาเอื้อ
อาศัยถ้วยนะ
ที่ว่าสิ
บุ้ม
เขากิน
บ่ไปเขา
ให้ไปเฮ็ดเวียก
แก
มาหาเอง
เฮ็ดงานเด้
เขานั่งกินแน่
เออ บุ้ม
มื้ออื่นน่ะขึ้นได้นะเฮ้ย
มื้อคืนมื้อแรก
อืม
เออมื้อแลงน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะ
ทำงาน เออ
อืม
ที่ว่าสิบ่ไปแต่เขามาหาให้ได้เออ
ขึ้นใช้
ขึ้น
ขึ้น
ไปขับไปคูน
ห้านเด้
ขึ้นห้านผักหอมเนาะ
ห้านใหม่
อ่านใหม่ใช้
ห้านใหม่ห้านใหม่แม่อาเต้
ห้านใหม่ไม่เละฮะนะ
เออ
สามเด้มื้อแรกก็สามแปดเด้
คืนเมื่อใดเดี๋ยวนี้
ล่างอยู่บ่มือนะ
มืออื่นไม่ต้องไปเห็น
จ้า
นี่ว่า
ลาบไก่สิบ่เบิด
มื้อแรกอะ
บ่ได้ล้างก็สร้างดอกกันเจ้ คั้นจนมือขาวพอแห้งเลย
ลาบไก่บ่เบิด
ที่ท่าเบิ่งอยู่
เออนะค่ะมันบ่เบิดอีหลี
สาวแป้งมื้อแรกนี่
ฮะ
บ่
คือเซฮอนมื้อแรก
มื้อแลงนะอืม
แต่มันบ่เบิดกับทงยางมี
เต็งบ่ได้ไปดอก
มื้อนี้
แต่ว่า
หัวหน้าไปกับครูคนนึง
อืม
มาหากันดีไปเด้
นี่นะกินน้ำกันนี่กินน้ำกัน
อื
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันอย่าสอลูกหลาก่อนข้ามแม่
ม
เด็ดมักพริก
พ่อแต่ว่านะเฮ้ยซ้ำนี่
น้ำลาดยังบ่ได้ต้มบ่
อ๋อ
บ่หย่า
หรือว่าอันนั้นบ่
พ่อแต่ว่าซ้ำนี่
เพิ่นน่ะบ่
พ่อกับพ่อเขาใส่สองอย่างกันเจียวบ่ได้เฮ็ดแต่ว่า
ก็ได้ว่าติดมาจากคนสองคนมาแบ่งกันผู้บ่าวน่ะ
บ่นะ
เออแบ่งกันเด้อ
โหแม่ลูกหกก็ยังอยากได้อยู่ ยังบ่พอ
ยังบ่พอยังบ่พอ
บาดนี้ยันบ่แม่นแม่ลูกหกอยู่พี่น้องเอ้ยคันได้มาบาดนี้นะ
อ่ะยังอีกตัวหนึ่ง
ยันแม่ลูก 10อยู่
ยังอีกตัวหนึ่ง
จะเอาน้ำไปปรุง
อ่ะกินกินกินน้ำกันดีๆลูกหลาน
อันนี้ของอยู่ของกินเนาะ แม่เสี่ยวเฮาคือเฮ็ดบ่แล้วไปเหรอ
จัก
ฮะ บ่ลาบสดนี่คือยังบ่แล้ว
เอายังลูกหล่ะ
ยังลูกยังขาบักพริก
เออ
เขายังขาเจียวเจียวบ่ได้มียังหอมเนาะไอ้โนดผู้
โยดบ่เบิ่งแล้วอย่าลูกอย่าเพิ่นจับอย่าเพิ่นจับลูกหล่ะ
เอ้ยหนดยังบ่ได้มา
โอ้แล้วหอมเดียวนี่
ตายแล้ว
บ่แม่นเฮาเฮ็ดแล้วมันก็ยังบ่แล้วมันบ่ทันได้ผักหอมพะลุ่มพะรวย
สาวไวๆเฮ้ยเขาถามพริกน้ำโต
ตัดแล้วมันไปทางฝั่งนั่น
อ้าวโอ้อันนี้ทางในพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นทางในเฮือนเนาะ ในเฮือนเพิ่นก็สิมี ยาคูยาคูจักองค์ก็เฮ้ย
จับสี่บ่
อื นี่เป็น
สบายดีพี่น้อง
แต่มันตัดแหละ ไฟมันมาค่ะ
โทรหานะแม่เออหนุดนะ
โทแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวนะบ่ฮอดจักเทื่อหอมก็ยังบ่ฮอด
ใกล้สิฮอดดอกบ่จักหมอขอดเด้
ไปโรงเรียน
โอ้ไปโรงเรียน น้องขอดไปโรงเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ากล้องน้ำเฮาดอกพี่น้อง
เสียมักโม่มักแม่มายังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอด
หอมก็ยังบ่ฮอด
เออเอ้ย ยายนั่นคือใส่เสื้อคลุมค่ะแท้ <laughs> อันนั้นได ใส่เสื้อคลุม อันนี้เขาเจ้าเอ้ยหยังก็มันบ่ สูตรถอดบ่ อันนี้เป็นคันสูตรถอดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีต้นนำเนาะ มีต้นมีผ้าขาวพี่น้องเอ้ย หลายอย่างพี่น้องยอดกล้วยยอดอ้อยยอดคูนเนาะ ใบคูน อันยะคู่จักองค์ก่อนยะพอ ยะพอสี่องค์ ยะพอสี่องค์สูตรถอเทือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็คือชีวิตเคราะห์วิตเข็ญวิตพยาธิโรคาพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยง
แม่น้องมินนี่ก็กินปินลางซาพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวพี่น้อง
<laughs> หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เจหนวด
สบายดีทั้งเมืองนอกและเมืองนาต่างประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้นำสิมากินข้าว ตอนเที่ยง
กินก่อนยะคู่ยะปู่ยะวันซ่าอีก
ก็เลยสิซีมเฮ็ดว่ามัน
แก้วเยอะเลยนะเฮ้ย
ซีมังเฮ็ดว่าซั่น
แล้วมันเป็นจังได
ลูกลางตัวนี้
หาแซ่บหรือบ่แซ่บก็ต้องมาซิมกัน
แม่น คือสิแซ่บอยู่ดอกซีมือแม่ลูกหกลูกเจ็ดเนี่ย หั่นเด้
อยู่เมืองนอกเมืองนากินข้าวเมืองนอกมื้อนี้ตอนเที่ยงเนาะ
เรายังบ่พอแล้วยังอยากได้เพิ่มอยู่ ยังหาผัวอยู่นะ
แล้ว
นั่นยังหาผัวอยู่แม่นบ่
เที่ยงสิพูดแต่ตาลูกตาหลาน
แม่ลูกหกยังหาผัวอยู่แม่นบ่นั่นยังบ่ได้พอเด้อ
เพิ่นว่าบ่ป้าแต่หาตื่ม
เมื่อบ่ป้าแต่หาตืมลูกก็เอาตืมอีก
เออ
บ่ได้สอ
ลาก้อนข้ามเอาจานใส่ผักแหน่
โอ้ยเดี๋ยวใส่ดอกแป๊บนึง
คือบ่เก็บจอนใส่กระตุกกระเตี้ยไว้ก็น่ะก็ได้เนาะตัวมันแล้วแล้ว
สาวคนสวยเฮาก็มา
ยังยัง
นะ
เฮ้ยมันก็อย่ายิบไปยิบมาแล้วก็เฮ้ย
ให้เฮานี่สิทนไปไว้พุ่นเฮามันจังบ่เกะกะ
เออ
ซิมเพิ่นน่ะเพิ่นซิม
เบิ่งยังเอาลูก
เขาเจ้าว่า จักสิเบิดหรือบ่จ้ะ เอ๊ะ โอ้ยจะมาบักพริก
อย่าคู่ว่ามันบ่เบิด แม่มึงเพิ่มเข่าอยู่เลย เพิ่มเข่าแล้ว
บ่
พ่อมันใหม่แล้ว
ยังหนึ่งยังบ่ทันได้เอาแบบ
เอาแบบไหนเอาแบบก็ใส่
เฮ้ยใส่เดี๋ยวนี้
พ่อมันใหม่ที่สุดแล้ว
ยังบ่ทันได้สุก
อีกได้
หลายคนก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย
เอาแบบนี้บ่
<coughs> ตัวละไม้ละมือ
ได้เอาอีกไปเลย
ทีนี้ก็แล่นปุดไปปุดมาอยู่ที่นี่ก็ได้
ไปทางนั้นแหละกูเนี่ยแล้วไปตามทางนั้นเราสี่ทางแล้วจ่อยเอ้ย
ป้าคือเฮาคือละผมงามแท้เนาะ
คือไม่ขับเบื่อขับบากันได้ดิ
มาแต่เช้าบ่บ่
แม่ว่าสิ ที่งูลืมซะ
พี่น้องโอ้ย ลูกสะใภ้มาซอยแม่ย่าตำพี่น้องเอ้ย
ซอยเสี่ยวกัน ย่านนั้นย่านพริกบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
สนี่ซอยเสี่ยวพี่น้อง
เฮ้ยตัวขัวบ่ใหม่มาสิแหลกได้จังได
ทั้งแม่บ้างทั้งโตพ่อ
ผู้หนึ่งว่าแหลกเออผู้หนึ่งว่าใหม่แล้วนะ ตำหมักพริกอันนี้เป็นวิธีตำหมักพริกหมักพริกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสากของแม่ย่านี่ แม่ย่าให้ลูกไผ่ตำ
เพิ่มน้ำด้วยยันไฟดับ
เพิ่มเออแป๊บนึง
ได้ไหมพวกเขา
บ่คักว่าซั่น บ่ซอตัวนี้นะมันใหญ่ดีเออ
เนี่ยเออเดี๋ยวนี้
เห็นว่ากระตำกระตำตากแดดดอกเดี๋ยวหนากระดำดอกโอ้ย
แต่แก้เขาได้เอาออกไปนี่ก็ใช่หรอ
ฮักกะฮักงานลูกใหญ่เนี่ยบ่ฮัก
เร็วมันฮักแต่มาแต่ห้านเขาผู้ใด
ยัง
เขาเห็นฮักมันร้ายแต่ต้มหัวปลานี่บ่เอาขยะเป็นได
เออไปเจงซะ
พี่น้อง
หัวเจียวแม่
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับพี่น้อง
โอ้ยลูกหลาน
พี่น้องมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
เอา